จดหมายรักจากน้องบุปผา ถึงพี่มหาศาลคนหล่อของบุปผา มื้อนี้น้องเขียนจดหมายมาถึงว่า น้องคิดฮอดพี่แรงแรง คิดฮอดใจจะขาดอยู่ร่อมรอ น้องอยากไปหาพี่ใจจะขาดก็ไปบ่ได้ อีพ่อมักแนมเบิ่งอยู่ซุมื้อ สุดท้ายแต่บ่ท้ายสุด น้องอยากบอกพี่ว่า ถึงจั่งใดน้องก็รักและคิดฮอดพี่อยู่ซุมื้อเด้อจ้า
ชุดเดียวชุดเดียวชุดนอนชุดเดียวนะชุดเดียวที่กินชุดเดียวชุดเดียวชุดนอน
พ่อผู้ใหญ่กำนันจ๋า
อิหยังอีก
คือว่าข้อยเห็นอีราตรีมันกะนุงกะนิงกับอ้ายมหานคร อยู่กระท่อมปลายนาพู้นน่ะ
แม่งอีหลีติ
แม่นจ้า
มันอยู่ไส
กระท่อมปลายนาของพ่อใหญ่ทรงศักดิ์พู้นน่ะ แม่นจ้า พวกเขาอั่นไปถ่ายรูปเป็นนางฟ้าแล้วไปเห็น
เราคอยเบิ่งไงดู มึงไปแอบเว้ากันกับบักคากหมาที่น้องมึงอีกคนนึงเข้ากันแท้เนาะสูเนาะ พอบ้านเราติสูน่ะฮักกะแท้เนาะเก่งแท้ๆเนาะไอเรื่องผู้ชายเนี่ย จ้าว่าแมนคือแม่สูเนาะ ถ้าพวกสูไปหามันอีกกูนี่แหละสิเป็นคนหาผัวใหม่ให้พวกสูเอง
อีพ่อเฮ็ดจั่งซี้กับข่อยบ่ได้เด้
เป็นหยังกูเฮ็ดกับพวกสูจังซี่บ่ได้กับกูนี่ล่ะเป็นพ่อพวกสูน่ะ สวัสดีครับเสียเดี๋ยวพังมาไกลๆมีมือเช่นนั่งก็ครับเสีย
เรื่องเงินที่เฮาเว้ากันไว้ว่าจั่งใด
อันมือนี่ผมยังไม่ทันมีเงินครับเสีย อันอีบุปผากับอีลาตีอ่ะมันกลับเป็นสาวแล้ว ส่วนลูกชายของกำนันน่ะมันกลับเป็นหนุ่มแล้วลองให้สองคนเนี่ยมาคบหากันเบิ่งดูบุปผาลาตีมาหาพ่อในรู้ล่ะ
จ้าพ่อ
บุปผาลาตีมื้อนี้พอสิมาแนะนำให้กับคนที่รู้จัก อันนี้เสีย อันนี้พอยอดชายแล้วก็ลูกแอร์ทั้งสามตัว
อีพ่อ แต่พ่อข่อยมีคนฮักแล้วเด้
อันพวกสวดตีนแตกกันตี
จั่งซั้นก็มาหมั้นกันโลดเนาะอยู่ไปอยู่มาฮักกันเองดอก
โอเคสิกันแล้ว
จั่งซั้นนี่เฮาก็โอเคซิกันละที่กันเนาะ
อ้ายมหาศาลอ้ายอ้ายเอ้ยบุภาสิหมั้นกับอ้ายยอดชายมื้ออื่นมื้อฮื้อนี้แล้วจ้าอ้ายมหาศาล
มันเป็นไผ
เขาเป็นลูกชายเสี่ยจ้าชื่อว่ายอดชาย
พาไปเบิ่งโบกหน้ามันดู มันสิรอสมัยบ่
เฮ้ยมื้อนี้ที่มาหาน้องก็บ่มีหยังมากแค่หัวใจมันลำพันมาหาน้องบุปผาคนเดียว
แม่นบ่น้ออ้าย
แม่นแล้ว ครับคุณนาย คือมาถึกใจยอดชายแท้
แม่นแล้ว
ครับลูกพี่
มึงสิมาอยากผู้สาวกูติกูบ่ให้
มันเป็นสิทธิ์ของยอดชาย
หนาโคตรรอ
มึงอย่าเอาความจริงมาเว้าเล่น
แม่นแล้ว
ครับลูกพี่
มึงอย่าได้พูดได้เกิดเลยมึงตาย
ป้าก็ยายกำนันอยู่ไสจ้ากำนันมื้อนี้สิมีเรื่องมาบอกว่า ว่า ว่า มึงน่ะแม่ว้าว มึงน่ะล่อ
พอพอพอ สูสิมาฟ้องเรื่องหยังกูมื้อนี้กูสิฮู้บ่ว่าสูสิเว้าเรื่องหยัง
คือว่าบ้านกำนัน ตอนนี้เกิดเหตุรุมประชาทัณฑ์ อ้ายยอดชาย กับอ้ายมหาศาลจ้า
แม่นอยู่ติ
แม่นจ้า
ถ้าคุยเบิ่งให้ดู
ได้จ้า
ไปมันอยู่ไส
อยู่นี่ครับคุณพ่อ มาหาลูกสาวกำนันครับ
กูบ่ให้บกนายยังมึงบ่มีสิทธิ์มาเลียตีนลูกสาวกู
ถึงผมสิจน แต่ผมก็มีศักดิ์ศรี
ความฮักของสองเฮามันสิจบด้วยการจากลา
บ่ได้ดิครับกำนัน
เอาจังซี่ซะถ้ามึงฮักลูกสาวกู ให้เวลามึง หาเงินมาสิบหมื่น
โอเคครับพ่อกำนัน
โอเคสิกันแล้ว
คุณพี่สมบูรณ์ครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ผมสิมาขอยืมเงิน คุณพี่สุดหล่อได้บ่ครับ
เท่าใดล่ะอ้ายคนหล่อเนี่ยใช้ได้เบิด
บ่น้อยบ่หลายหรอกครับสิบหมื่นเอง
ฮะ อีติ โอ้ยเอาเอาเอา เอานี่เอาเอาเอาไป
ขอบคุณครับคุณพี่สมบูรณ์
ไปไปไป
ขันหมากที่แห่มาแล้ว น้องแก้วเจ้ากลับไม่ใยดี นี่หรือความรักของหญิงเมื่อน้ำกลอกกลิ้งไม่เคยคงที่ อกใจร้อนที ดังถูกจี้ด้วยไฟ
เดี๋ยวครับคุณพ่อ ผมเอาเงินสิบหมื่นมาให้แล้วครับคุณพ่อ
ให้ข่อยเว้าได้ถอเบิดเรื่องนี้ข่อยได้ให้น้อยเดียว
เราคือว่าอีหยัง
เจ้าอย่ามาเสียเสียหลาย เจ้าจับบ่ได้ติตอนเจ้ากับข่อยเคยฮักกันน่ะ ซอยจะโตลูกแน่
แม่นแล้ว
ครับคุณแม่ เอาจังซี่
เอาจังใดบักหน้าหล่อโค
เอาจังสั่นละบักหน้าหัว หัว หัวหัว พ่อครับ ผมก็มีคนที่ฮักอยู่แล้ว น้องบุปผาก็มีอยู่แล้ว คือบักหน้าหัว ผมก็ลำบากใจ ผมก็ฮักน้องสมยอมเออสมหญิง ลูกสาวนายกอยู่แล้วครับพ่อ
โอเคสกแลตกำนันผมว่ายกเลิกงานหมั้นเถาะ แล้วเงินนี่ เจ้าก็เอามาคืนข้อยเด้อ
โอเคซิงกันแล้ว
ไปไปสมหญิงกลับบ้านไปไปไป
กูเห็นความตั้งใจของมึง กูยกลูกสาวกูให้ถ้ามึงบ่ดูแลลูกสาวกูดีๆบ่จั่งซั้นมึง ตาย
เออ มองหน้าหน่อยสบตากันอ่ะเออ
เอาผมทัดหูเออนั่นแหละ
Action กันเอาเลย
มึง ไป
ไป
ฮอดบ้านแล้วติสูน่ะเก่งไอ้แท้เนาะเรื่องผู้ชายน่ะจังบ่แม่นสูเนาะ
เอาไหม
ฮอดบ้านแล้วติสูน่ะฮักแท้เนาะเรื่องผู้ชายเนี่ยเก่งแท้
เอาไหมเอาไหม Action
ฮอดบ้านแล้วติสูน่ะฮักแท้เนาะเก่งแท้เนาะอันเรื่องผู้ผู้ชายเนี่ย
Action.
ฮอดแล้วติสูน่ะฮักแท้เนาะเก่งแท้เนาะอันเรื่องผู้ชายเนี่ย
Action.
เอาบ้านละติสูน่ะหักกระเทเนาะอันเรื่องผู้
เออโอ้ Action.
เอาบ้านละติสูน่ะเก่งกระเทเนาะหักกระเทเนาะอันเรื่องผู้ซ้ายเนี่ย
Action.
เอาบ้านละติสูน่ะเก่งกระเทเนาะหักกระเทเนาะอันเรื่องผู้ซ้ายเนี่ย
Action.
เอาบ้านละติสูน่ะเก่งกระเทเนาะหักกระเทเนาะกับเรื่องผู้ซ้ายอ่ะจังว่าแมนคือแม่สู
Action.
เดี๋ยวโอ้
Action.
ขาสูสิไปหามันอีก กูนี่แหละ สิไปค้นหาผัวใหม่ให้สวกสูเอง
สวกสูเห็นหยัง Action.
เป็นหยังกูเฮ็ด
Action.
อันอีบุกผากับอีลาตีอ่ะมันก็เป็นสาวแล้ว ส่วนลูกซ้ายของเสียมันก็เป็นนุ่มแล้วลองให้สองคนนี้มาคบหากันเบิ้งฮ่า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 
Action.
อันอีบุกผากับอีลาตีอ่ะมันก็เป็นสาวแล้ว ส่วนลูกชายของเสีย
Action.
อันอีบุกผากับอีลาตีอ่ะมันก็เป็นสาวแล้ว ส่วนลูกชายของกำนันน่ะ มันก็เป็นหนุ่มแล้วลองให้สองคนเนี่ยมาคบหากันเบิ่งดูฮ่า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 
เอามือเอาเลย
เอาเลยเอาไป
ของกูสิไหวเอาเอายื่นไปกลางเลย
เอาตบก่อนตบเลยตบเงินตบให้ตบให้ยื้อเอาก่อนแล้วค่อยไว้ Action.
โอเคครับพอกันน้
เริ่ม
มึงสิมาอยากผู้สาวกูติกูว่าให้ มันเป็นสิทธิ์ของยอดใช่ หนาโคตรลอก
เริ่ม
มึงสิมาอยากผู้สาวกูติหนาลอกโคตรบ้าดิโมแม่นมึงสิมาอยากผู้สาวกูติกูต้องย่างออกมาก่อนนะ